อาจจะต่อเนื่องมาจาก ก่อนจังหันนั่นก็ได้นะ นี่ให้เข้าใจว่า สิ่งเหล่านี้เอาไปทานมันเป็นบาปเป็นกรรมให้พากันจำเอาไว้นะอย่าไปเอาไปทานไม่ได้ ไปช่วยกันทำลายศาสนา พวกเทวทัตพวกวิดีโอเอาไปถวายพระเนี่ยให้พระไปช่วยทำลายศาสนาพระทำลายศาสนาได้อย่างรวดเร็วกว่าใครๆนะ พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ถึงเรื่องว่าศาสนาจะเสื่อมหรือศาสนาจะเจริญเนี่ย จะเป็นยังไงนี่ก็พระอนุทูลถามก็จะเป็นใครไปนั่นฟังที่ท่านว่าก็พุทธบริษัทของเรานี่แหละจะเป็นผู้ทำลายศาสนาผู้จะทำให้เจริญก็ผู้นี้ผู้จะทำลายกับผู้นี้เป็นผู้ใกล้ชิดติดทางศาสนามากกว่าใครแต่เพราะอย่างยิ่งก็ผู้ใกล้ชิดติดทางศาสนามากกว่าใครก็คือใครล่ะ ก็คือหัวโล้น เอางี้ดิ หัวโล้นนะหลวงตาบัวด้วยนะ ถ้าไม่นับนี่ไม่เรียกว่าบกพร่องยังไม่เต็ม 100% มันต้องนับนี่ด้วยสิ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องหนึ่งเข้าไปเลย ความใกล้ชิดติดพันก็ติดอย่างนั้น ใครจะไปสนใจจะไปทำนะไม่ได้นะ เสียนี่แหละที่ว่าเป็นบาป ทำบุญเป็นบาปไปอย่างนี้แหละ เห็นท่านชอบคนเราใครก็ชอบที่คนมีกิเลสไม่ชอบได้ยังไงเรื่องนั้นนี่มันเรื่องของกิเลสเรื่องทำลายศาสนา กิเลสมันเป็นเรื่องอะไรมันเรื่องกองทุกข์เรื่องฟืนเรื่องไฟเผาหัวใจสัตว์โลกมาเท่าไหร่แล้ว เนี่ยธรรมะเป็นเครื่องน้ำดับไฟ นั่นเมื่อเราไปสมนั้นเราก็เท่ากับเอาเชือกมาใส่ไฟเผากันแหลกหมดเลย อย่าไปทำนะไม่ได้นะ สิ่งที่ไหนที่ควรทำมีอยู่มากมายสิ่งนี้เสียหายมากทีเดียวถ้าดูที่ ถ้าเราอุตริไปดู เดี๋ยวทุกวันเนี่ยมันเต็มวัดเต็มวาไปหมดที่ไหนไหนก็เต็มไปหมดเพราะอันนี้เองอะเรื่องราวมัน เขามาให้ก็ไปหาเอง เมื่อมันเต็มแก่มันแล้วเข้าใจไหมมันเต็มแก่ เขาไม่ให้ก็ไปหาเองก็ได้ เราก็มีมือนี่วะนะ ว่าไง เราก็มีเงินด้วยดีไม่ดีฆราวาสสู้พระไม่ได้เรื่องมีเงินแน่ ว่าไง มันเป็นอย่างนั้นเอง แล้วทำมาก็แหลกหมด ทานจำมันนะศาสนาที่จะทำที่จะถูกทำลายได้เร็วที่สุดก็คืออันนี้แหละสมัยปัจจุบันนี้คืออันนี้เอง ไปที่ตรงไหนขาดสะบั้นไปเลยไปที่ไหนขาดสะบั้นไปเลยทานนี้หมด เรื่องความสนใจในอาจในธรรมถ้าลงอันนี้ได้เข้าตรงไหนแล้วหัวจ่อนเข้าไปนั่น ว่าไงดึงแขนแขนขาดตัวยังไม่ยอมออกว่าไงจับขาดึงออกขาขาดตัวยังไม่ยอมออก จับหัวดึงออกมาหัวขาดตัวยังไม่ยอมออกแล้วจะเอาอะไรดูเอาตัวดู <laughs> ขนาดนั้นหนำหัวแน่นขนาดไหนกิเลสฟังที่กิเลสมันเหนียวแน่นขนาดไหน แล้วเราจะไปเสริมมันอยู่เหรือนี่แหละท่านเรียกว่าความชั่ว อันนี้เองมันเผาโลก ความอยากความทะเยอทะยานเนี่ยความไม่อยากไม่ได้เผานะ คนอิ่มคนพอคนอยู่สะดวกสบายความพอดีพอดีไม่เคยทำลายอะไรไม่ทำลายใครทั้งนั้นความพอดีพอดี นั่นคือความบกพร่องนั่นเองมันหิวมันโหยมันดิ้นมันดีด แล้วดิ้นดิ้นก็มีแต่ฟืนแต่ไฟดิ้นไปไหนก็มีแต่ไฟเพราะไฟพาดิ้นนี่จะว่าไงไม่ใช่ธรรมพาดิ้นถ้าธรรมพาดิ้นเอาดิ้นลงไปดิ้นไปเถอะกิเลสจะขาดพังลงไปพังไปความสุขจะดันกันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นตั้งแต่ความสุขขั้นหยาบขั้นละเอียดขั้นละเอียดขั้นละเอียดสุดจากพระพุทธเจ้านั่นเห็นไหม ทำท่านหมุนหมุนอย่างนั้นนะ หมุนทางธรรมะกับหมุนทางกิเลสมันผิดกันหมุนทางกิเลสหมุนเท่าไรยิ่งร้อนหมุนเท่าไรยิ่งเผาเผาจนแหลกเป็นเถ้าเป็นถ่านแล้วไม่ให้เข็ดให้หลาบด้วยนะ เอาเผาได้อีกวันหลังเผาได้อีกสิ่งนี้เคยเป็นภัยต่อเราไปแล้วเผาได้อีกวันหลังไม่มีความเข็ดหลาบจะมีอะไรกล่อมยิ่งกว่ากิเลสเคยพูดมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งกี่หน ในหนังสือก็มีในเทปก็มีถอดออกมาจากหัวใจแต่ท่านทั้งหลายฟังเถอะ ไม่ได้ลบกันซะก่อนมันไม่รู้เลยเรื่องนี้เพราะนั้นลบกันลงไปจนถึงเหตุถึงผลถึงพริกถึงขิงเอาถึงการแพ้กันชนะกันแล้วมันต้องรู้กัน เรื่องไม้มวยใครเก่งตัวเก่งเพลงมวยใครเก่งมันก็รู้แหละใครลงได้เข้าต่อกรกันแล้วมันต้องรู้กำลังลวดลายของกันและกันอันนี้ก็เหมือนกันระหว่างกิเลสกับธรรมถ้าลงได้ต่อกรกันแล้วอย่าง ขนาดชัดเจนอย่างเอาใครดีใครอยู่ใคร ไม่ดีเอาพังอย่างนั้นต้องรู้กันแน่ๆ พระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายเป็นผู้เรียนจบหมดสิ่งเหล่านี้จึงแนะนำมาสอนพวกเราแล้วพวกเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระสาวกอรหันต์ท่านไม่เชื่อธรรมของท่านที่นำมาจะสอนจะเชื่อใครเชื่อกิเลสแล้วก็เคยเชื่อมาแล้วเคยเห็นไหมล่ะเป็นยังไง ไปที่ไหนลองถามที่ไปถามปากนี่ก็ถามดูที่เป็นยังไงสบายเหรอโอ้ยไม่สบายอ่ะเนี่ยแล้วไม่สบายเพราะอะไรเพราะอันนั้นนั้นนั้นพรรณนาทั้งวันไม่จบ แขนงเดียวเลยพรรณนาทั้งวันไม่จบแล้วให้พรรณนาแขนงนี้อีกไม่ได้กินข้าวเลยตาย มันไม่จบ มันไม่ได้กินข้าวว่าไงเรื่องกองทุกข์ที่กิเลสมันบีบนี่พระพุทธเจ้าค้นออกมาดูหมด ค้นออกมาหมดรู้หมดตัวไหนตัวไหนทำลายโลกขนาดได้ขนาดไหนตัวไหนกิเลสประเภทไหนทำลายโลกได้ขนาดไหนขนาดไหนขนาดไหน ถอนขึ้นมาหมดรากแก้วรากฝอยทั้งกิ่งก้านสาขาดอกไม้ตายไปพร้อมกันหมดไม่มีอะไรเหลือคือพระพุทธเจ้าถอนกิเลส พระสาวกทั้งหลายท่านถอนกิเลสท่านถอนอย่างนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมจะไม่รู้เรื่องของกิเลสล่ะ ท่านจึงแนะนำมาสอนพวกเรา มีวาสนามากนะ สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงมาแล้วเหมือนกับสิ่งของที่ ตั้งเรียงรายกันอยู่นั่นน่ะเอาดูว่าเนี่ยถ้าเทียบนะ เอาดู นี่คืออันนั้นนั่นคืออันนั้นนั่นคืออันนั้นนั่นคืออันนั้นเหมือนอย่างท่านบอกนะนั่นคือนั่นเห็นไหมเนี่ยเอาดู เหมือนอย่างนั้นนะที่ท่านสอนทุกอย่างเนี่ยบอกว่าบาปนี่คือกองบาปนะ นี่บุญนะกองบุญนะ นี่นรกนะ นี่นรกหลุมนั้นๆนะเนี่ยบอกหลายหลุมเท่าไรก็บอกกันหมด นี่สวรรค์นะนี่สวรรค์ชั้นนั้นๆนะนี่พรหมโลกนะ นี่นิพพานนะอย่างนั้น เหมือนกันกับของที่มาตั้งอย่างไรธรรมะที่เจ้าที่สอนเพชรสดๆร้อนๆขนาดนั้นล่ะแล้วเอาคำโกหกโลกมาจากไหน ผู้มีหูมีตาดูค่าพระพุทธเจ้าได้ยังไงนี่นะพอมองไปปั๊บเห็นแล้วนี่นะมองไปปั๊บเห็นแล้วนอกจากนี่นะคนตาบอดมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็น ไอ้พวกเราพวก มองไม่เห็นหรือไม่มองก็ไม่รู้แหละตรงนี้สำคัญนะมันไม่มอง ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วความสุขจะมีจะสบายเราอันนี้มันไม่ยอมเชื่อจริงพระพุทธเจ้าเราพูดทุกวันทุกวันนั่นแหละเราเนี่ยชาวพุทธเนี่ยพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอีโสภควากิเลสอยู่ด้านหลังมันมัดคอเอาเสร็จ เงียบไม่ได้ยินเสียงเลยพุทธังสรณังคัจฉามิหายเงียบเลยกิเลสบีบคอนี่แล้วรู้ไหม เนี่ยมันอยู่ข้างหลังไม่ได้สรณังคัจฉามิมันแล้ว มันเอาก่อนแล้วผ่านจำมานะ เคยพูดแล้วว่าเรามีวาสนาขนาดไหนให้ท่านทั้งหลายฟังให้ดีนะคำพูดเนี่ยฟังให้ดี ไม่มีใครจะรู้เกินพระพุทธเจ้าบอกก็สดร้อนจริงๆไม่มีอะไรผิดนิดหนึ่งเลย บอกว่าอะไรมีอะไรมีอะไรมีบอกไว้หมดทั้งคุณทั้งโทษบอกไว้อย่างประจักษ์ทุกอย่างแล้วมีประจักษ์ทุกอย่างด้วยเผาโลกให้เห็นประจักษ์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยในสิ่งที่เป็นภัยสิ่งที่เป็นคุณก็ยกโลกให้พ้นไปพ้นไปจนกระทั่งพ้นไปโดยสิ้นเชิงนี่อันนี้ก็ไม่มีบกพร่องเหมือนกัน เราเกิดมาได้พบพุทธศาสนาพระพุทธเจ้านี่เลิศแล้วนะอย่าลืมเราอย่าลืมตัว เรื่องสิ่งที่ความอยากความทะเยอทะยานความวุ่นวี่วุ่นวายมันเคยเป็นอยู่ในหัวใจของทุกคนทุกคนกิริยามารยาทแสดงออกมีแต่สิ่งเหล่านี้มันดีดมันดิ้น มันผลักมันดันให้แสดงออกเราเห็นด้วยกันทุกคนแล้วสงสัยไว้ที่ตรงไหนวิเศษอะไร ดูสิถ้าเป็นของวิเศษวิเศษหมด ไม่มีใครจะไม่วิเศษในโลกนี้แม้แต่สัตว์มันก็มีสิ่งเหล่านี้นะไม่เห็นวิเศษเนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นหมดแล้วสิ่งเหล่านี้พระองค์เคยผ่านมาแล้วเคยได้รับความทุกข์ความทรมานเพราะสิ่งเหล่านี้มาแล้ว นี่จนกระทั่งถึงมาเลิศแล้วมองลงไปที่ไหนมองลงไปแม้แต่เรื่องของพระองค์เองเท่านั้นมันก็ถ้าจะพูดภาษาเราพูดมองไม่จบ ทางนี้ปุพเพนิวาสานุสติญาณโซลูกชาติย้อนหลังของพระองค์ได้ตั้งแต่ปัจจุบันเนี่ย ทำได้ปัจจุบันเนี่ย ย้อนหลังไปถึงภพถึงชาติที่เคยเกิดมาเกิดในที่ไหนที่ไหนที่พระพุทธเจ้า แต่ก่อนจะไม่เคยเกิดไม่มีเลยทั้งที่นรกก็เคยตกหลุมไหนหลุมไหนตกหมดมันนานไหมการเกิดมาการตายไปตกนรกแต่ละหลุมละหลุมมันน้อยเมื่อไหร่กี่หมื่นปีกี่กัปกี่กัลป์ นรกบางหลุมมันเป็นกัปเป็นกัลป์ก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้พ้น บางหลุมก็ 80,000 ปี 90,000 ปี ก็จะได้พ้นทั้งที่หมื่นปีทิพย์นะไม่ใช่หมื่นปีธรรมดา เนี่ยไม่ว่าหลุมใดพระพุทธเจ้าเคยตกไปหมดตั้งแต่เป็นสามัญชนธรรมดาทั่วไปเหมือนกับเราท่านเนี่ยทำบาปทำกรรมได้เหมือนกันนี่ตกนรกหมกไหม้ได้เหมือนกันนี่ ทีนี้เวลา พยานอย่างทราบมาแล้วตลอดทั่วถึงมองไปที่ไหนแม้แต่มองเรื่องของพระองค์เองถ้าว่าให้เราพรรณนาไม่จบ แต่พระองค์มีญาณที่เป็นถ้าภาษาทุกวันนี้เขาเรียกคอมพิวเตอร์ปั๊บเดียวกระจ่างไปหมดเลย นั่นจึงได้เอาอันนั้นมาสอนที่เรียกดูสัตว์ทั้งหลายอีก เรื่องจตุปาตญาณ คือปฐมญาณนั้นพระองค์ทรง บรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติของพระองค์เนี่ยย้อนหลังได้ตลอดทั่วถึงหมด ว่าเคยเป็นอะไรมาเคยอะไรมาสวรรค์ชั้นพรหมไปหมด ยังไม่เคยไปตั้งแต่พรหมห้าชั้น พรหมโลกห้าชั้นกับนิพพานเพราะห้าชั้นนี้ไปแล้วไม่กลับ พรหมนอกนั้นได้กลับมา 80,000 ปี 90,000 ปีท่านพรรณนาไว้อายุของชั้นพรหมนั้นถึงอย่างนั้นก็เวลากินไปอนิจจังทุกขังอนัตตากินไปกินไปจนกระทั่งหมดแล้วก็ต้องย้อนมาเกิดอีก เพราะมันอยู่ในกฎอนิจจัง ทีนี้พอก้าวขึ้นสู่ สุทธาวาสห้าชั้นคืออวิหาอัตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐาแล้วก็นิพพาน ถ้าห้าชั้นนี้แล้วเปลี่ยนก็เปลี่ยนเพื่อขึ้นไปไม่ได้เปลี่ยนเพื่อลงนะ อนิจจังนี่หมายความว่าเปลี่ยนจากต่ำขึ้นสูงเรื่อยเลยพุ่งเลยกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาทีนี้ไม่มีคำว่าแปรสภาพหรือเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี นะเมื่อถึงนิพพานแล้วไปอย่างนั้น เว้นแต่ห้าหกชั้นนี้เท่านั้น ที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ไป นอกนั้นไปหมดเพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของผู้มีกิเลสวัฏวนต้องวนเหมือนกันหมด แล้วเล็งดูเห็นหมดแล้วทีนี้ก็เมื่อเห็นเรื่องของพระองค์ขนาดนั้นแล้ว พอดี มัชฌิมยาม เที่ยงคืน ก็บรรลุจตุปาตญาณเล็งดูจิตวิญญาณของสัตว์โลกอีกอันนี้ก็อีกแบบเดียวกันไม่มีอะไรผิดกันเลยที่ตรงไหนตรงไหนจิตวิญญาณดวงไหนที่จะไม่ได้เกิดในที่ต่างๆไม่มีนั่น พระองค์ยังได้ประมวลมาทั้งเราก็ดีทั้งสัตว์ทั้งหลายนี่ก็ดี ที่ให้เกิดให้ตายหมุนไปเวียนมาอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาจะยุติกันลงได้นี่มันเป็นเพราะอะไรสาเหตุ จึงให้พิจารณาย้อนเข้ามาปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละหรือว่าอวิชชาปัจจยาพอย้อนเข้ามาย้อนเข้ามาคือสาวเข้ามาสาวเข้ามาหาต้นตอมัน เหมือนกับเถาวัลย์มันเลื้อยไปนู่น ไปกี่ภพกี่ชาติกี่ทวีปกี่กัปกี่กัลป์แล้วก็สาวนั่นเข้ามาสาวมาหาต้นตอคืออวิชชาปัจจยาสังขาราถอนพรวดอันนี้พาให้เกิด เสร็จพออันนี้ ขาดสะบั้นลงไปแล้วก็ชาติก็เป็นว่าหมดนัดดูข้างนาทีอาชาตัดสัง ทุกหมดแล้วสำหรับผู้ไม่เกิด ถ้าเกิดแล้วมากน้อยก็ต้องมีทุกข์อยู่นั่นแหละ นี่หมดโดยสิ้นเชิง นี่เป็นในปัจฉิมยามทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทได้ตรัสรู้ธรรมในเวลานั้น จึงได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดของสัตว์โลกและนำเอาเรื่องราวของสัตว์โลกทั้งของพระองค์ทั้งสัตว์โลกออกมากระจายให้สัตว์โลกทั้งหลายดูเอาดูมันเหมือนอย่างนั้นที่นี่นะ นั่นนรกนั่นนรกหลุมนั้นหลุมนั้นหลุมนั้นสำหรับบรรจุคนมีกรรมประเภทนั้นประเภทนั้นประเภทนั้นตั้งแต่มหันตทุกข์ มหันตทุกข์หมายถึงว่าทุกข์ที่หนาแน่นที่หนักที่สุด นั่นหลุมเป็นหลุมที่หนึ่งแล้วย้อนขึ้นมาถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาถอยมาจนเกิดเป็นสัตว์ธรรมดาเรื่อยๆทั่วไปถึงขั้นมนุษย์ตลอดถึง เทสวรรค์ชั้นพรหมเรื่อยไปเลยทางดีทางดีนี่เป็นความดีส่งไปทางชั่วเป็นความชั่วส่งลงไปส่งลงไปส่งลงไปมองดูไปทางไหนจิตวิญญาณดวงไหนดวงไหนไหนไม่มีว่างจากความหมุนติ้วติ้วติ้วเพื่อความเกิดความตายความทุกข์ความทรมานนี่เลยจึงทรงสลดสังเวชมากในการสั่งสอนสัตว์โลกไม่ได้สั่งสอนธรรมดานะสั่งสอนด้วยความเห็นพิษเห็นภัยจริงๆในสิ่งที่เป็นภัย และสิ่งที่เป็นคุณก็สั่งสอนถึงความเป็นคุณจริงๆถึงใจพูดง่ายๆพระพุทธเจ้าสอนโลกไม่ได้สอนธรรมดาเหมือนเราท่านสอนเพราะสอนด้วยความเห็นจริงๆ เหมือนอย่างไฟจะไหม้คนเนี่ยกำลังมันไหม้อยู่เนี่ยจับลากออกมาเนี่ยใครจะไปนอนใจได้ในการช่วยคนขนาดนั้นมันต้องช่วยเอาเต็มเหนียวทีเดียวดีไม่ดีเจ้าของก็จะถูกไฟไหม้ด้วยซ้ำไป เพราะสงสารผู้นั้นกำลังถูกแผดถูกเผาอยู่นี่ก็เหมือนกันสัตว์โลกทั้งหลายถูกแผดถูกเผาอยู่พระองค์สอนก็สอนแบบนั้นนะสิ เวลามาอ่านก็ดีเวลามา ฟังหรือปฏิบัติตามก็ดีถ้าว่าสวดมนต์ว่าพระก็ไม่จบไอ้นี่ไม่ตัวคำว่าเอ พูดนะฟังเสียงคือที่ไปสวดคำว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธไม่ไปถึงละ มันหลับแล้วเข้าใจไหม ไปแล้วยังไม่ถึงไหนคนตั้งใจทำไมมันจะไปสวดอย่างนั้นได้คนตั้งใจต้องสวดอะไรต้องสวดถูกต้องแม่นยำสิให้จบเส้นจบสายที่อันนี้อรหังสัมมาสัมพุทโธแอแล้ว มันไม่ได้ตั้งใจพระพุทธเจ้าสอนด้วยความตั้งใจแต่ผู้ทำไม่ได้ตั้งใจมีแต่แอพวกแอเท่านั้นพวกเนี้ยตัวไม่ใช่แอร์ก็ได้ทั้ง มันแอผีบ้า เราอยากจะพูดงั้นนะแต่เราถอนละถอนคำพูดนี้นะ ถอนแล้ว มันเข้าหัวใจคุณแล้วไปถอนได้เลย ยังไงฟังสิ แทบจนแทบเป็นแทบตายนี่เราห่วงท่านทั้งหลายนะเราพูดจริงนะ ตัวเราเองนี่เรามองหาที่ตรงไหนไม่ใช่คุยนะมันไม่เห็นว่าจะห่วงจะเราห่วงอะไร ห่วงอะไรดีน้ำลมไฟก็มันเต็มอยู่แผ่นดินอย่างนี้เหมือนกันกับวันนี้มันผิดแปลกอะไรนี่มันก็พิจารณาหมดแล้วเรื่องเป็นเรื่องตายมันเปลี่ยนสภาพวันนี้เท่านั้นเองมันอะไรตายใจไม่ได้ตาย ถ้าสมมติเรามีกิเลสมีเชื้ออยู่มันก็เกิดนั่นเกิดนี่ไปของมันตามเรื่องตามราวผู้มีบุญมีกรรมอันดีอันงามก็ขึ้นสูงขึ้นสูงสูงพอบุญเต็มที่แล้วหนุนถึงนั่นผู้ที่มีบาปหนาสหดหนักมันก็จมลงจมลงจมลงจนกระทั่งถึง ทุสานโส นั่นสิ อันนี้เป็นกรรมของพวกลืมตัว นี่เป็นพวกเศรษฐีเราจะยกนิทานมาพี่น้องทั้งหลายได้ทราบในคาถาที่ว่าทุสานโสนี่นะ ให้ได้ฟังกัน พวกนี้เป็นเศรษฐี มีเงินแต่ก่อนเขาเรียกเป็นเงินโกด80 โกด40 โกด80 โกด แล้วเลยจากนั้นไปเรื่อยๆเป็นมหาเศรษฐี พวกนี้ลืมตัว ที่เมื่อลืมตัวแล้วก็มั่วสุม มั่วสุมฟังคำฟังจะว่ามั่วสุมไปแล้วมันจะไปทางดียังไงมันก็ไปทางโกโลโกโสทางทำความชิบหายแก่ตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยใหญ่ถ้าความสำคัญที่สุดราคะตัณหามันทำให้จมมากที่สุดในคัมภีร์ท่านบอกอย่างนั้น แล้วพวกนี้พวกมั่วสุมในทางนี้ด้วย พอตายแล้วก็บึ่งลงนรกตกนรกเนี่ยในพระพุทธพจน์ด้วยนะพุทธภาษิตพระเจ้าทรงรับสั่งเองนำมาสอนโลก ให้รู้เนื้อรู้ตัวอย่าลืมตัวจะเป็นแบบนั้นความหมายว่าอย่างนั้น เนี่ยตกจากเนี่ยลงนรกนะตั้งแต่ปากพื้นผิวนรกเนี่ย ลงไปจนกระทั่งถึงก้นนรกเนี่ย60,000 ปีตั้งที่60,000 ปีทิพย์กว่าจะไปถึงก้นนรก แล้วก็อยู่ในก้นนรกอีก 60,000 ปี แล้วถึงจะโผล่ขึ้นมาอีก60,000 ปีทีนี้ชั่วขณะที่โผล่ขึ้นมานี่นะ กล่าวคาถา นั้นถ้าเราจำไม่ผิดนะ คาถาสั้นว่าทุ นะ ความจริงนั้นอยากจะกล่าวคาถาให้เต็มบทเต็มบาทว่าอะไร ทุชีวิตะ นะชีวิมห้า เยสันโนอะไร ณกดามหาเซ แล้ววิชมาเนสุโภเคสุ ดีปัง นากัมหะอัตโน นี่เต็มคาถาของทุตัวเดียวคือทุชีวิตะนั่นนะแต่ทุตัวเดียวตอนนี้นะจะกล่าวให้จบอันนี้ไม่จบเนี่ยพอโผล่ขึ้นมาเนี่ยลงก่อนใช่แล้วเร็วไหม พอโผล่ขึ้นมาเนี่ย ภาษาเราว่าพอจะได้หายใจแต่ยังไม่ได้เต็มปอดนะเพียงได้ทุเท่านั้นถึงลงไปอยู่แล้ว60,000 ปี นี่แหละคาถาเต็มคาถาเต็มที่ได้แปลออกว่าไง พวกเราทั้งหลาย เราใด เมื่อมีโภคะสมบัติอยู่ก็ไม่ได้ถวายทาน ทำแต่ความชั่วช้าลามก แบบลืมเนื้อลืมตัว พวกเราทั้งหลายเหล่านั้นจัดว่าเป็นผู้มีชีวิตอันชั่วช้าลามกเหลือที่สุดแล้วนี่แปลว่าอย่างนั้น นี่เป็นคาถาที่หนึ่งนะทุเนี่ย ที่กล่าวว่าทุเนี่ยจะกล่าวให้เต็มบาทที่ว่าไปเนี่ยได้แค่ทุเนี่ยทุชีวิตะมาชีวินาชีวิมห้าเนี่ย ได้เพียงทุอันเดียวลงแล้วเอาที่คาถาที่สอง ว่าจะกล่าวทั้งสี่บทนี่แหละแต่มันไม่ได้จะว่าไงขึ้นมาที่ไรได้เท่านั้น ในที่สองก็ สะคืออะไร สัตถีวัสสะสหัสสานิ ปริปุณานิสัพพโส นิเรเยปัจจมานานัง นี่ แล้วตดาอันตราอันโตภวิสติ เมื่อพวกเราทั้งหลายได้ถูก ไฟนรกเผาไหม้อยู่เป็นเวลานานตั้ง60,000 ปี โดยสมบูรณ์ แล้วที่สุดแห่งทุกนี้เมื่อไรจะปรากฏแก่พวกเรา นี่ข้อหนึ่งที่ว่าสะนั่นคือว่าสัตถี60วัฏศาสตร์ซ่านี้60,000แปลว่า60,000เข้าใจเปล่าแต่ภาษาบาลีท่านว่า60,000สัตถีคือ60วัฏศาสตร์ซ่านี้60,000เรียกว่า60,000ภาษาไทยเรา นี่ถูกไฟนรกเผาอยู่จนกระทั่ง60,000 ปีนั่น แล้วเมื่อไรที่สุดจะปรากฏ เนี่ยถ้ากล่าวให้เต็มบทนะแต่นี่เรียกเพียงสะเท่านั้นแล้วจบแล้ว นี่เป็นภาษาที่สองณที่เนี่ย นัตถิอันโตกุโตอันโตณอันโตปฏิยิสตินี่อันนั้นตดาหิอะไร เราก็ลืมจ้ะตดาหิปกตังปาปัง นะมะมะตุหันจะมาริซาดูก่อนท่านผู้มีทุกข์ทั้งหลาย ที่สุดแห่งทุกข์ดังที่เป็นอยู่เวลานี้ ย่อมไม่มี แก่เราทั้งหลาย และที่สุดแห่งทุกข์นี้จะปรากฏเมื่อไหร่ เพราะบาปกรรมทั้งหลายพวกเราได้เหมาซะมากต่อมากแล้ว เพราะฉะนั้นที่สุดแห่งทุกข์จึงไม่มีแก่พวกเราทั้งหลายนะ นี่เวลาแปลออกนะ แล้วที่โสนะเป็นอย่างนี้ทุสะนะโสนะคือนัตถิตะกี้เนี่ย นัตถิอันโตกุโตอันโต โสก็คือโซหัง หูนะอันโตอันตวา โยนิงลัทธานามานิมานุสังมานุสิงวรัญญูชีรสัมปันโน กาห้ามิอะไรกุศลังพะหุง พวกเราเมื่อได้พ้นจากนรกที่นี้ไปแล้วได้กำเนิดเป็นมนุษย์ พวกเราทั้งหลายจะไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้ต่อไป จะให้รีบสร้างกุศลให้สมบูรณ์เต็มที่แน่คำว่าแน่คือว่าพอเห็นโทษแห่งความทุกข์ในนรกนี้มากมายแล้วยังไงจะต้องสร้างกุศลให้ได้มากมูลอย่างแน่นอนไม่สงสัยความหมาย แล้วประหนึ่งว่า ความสิ้นทุกข์ความที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลนี้ว่าจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ตั้งดิเพราะความทุกข์มันแผดเผาถึงขนาดนั้น แล้วที่เราจะได้พ้นจากความทุกข์นี้ ขึ้นมานี่นานขนาดไหนเมื่อเราพ้นขึ้นมาแล้วเราจะพยายามสร้างกุศลให้มากมูลที่สุดไม่สงสัยว่า นั่นแล้วประหนึ่งว่าจะได้สร้างบุญสร้างกุศลในวันพรุ่งนี้ทั้งที่จมในนรกนั่นทุกข์มากไหมตั้งดิเรื่องมันอยู่นานขนาดนานแสนนานนั่งเหมือนกับว่าจะได้พ้นในพรุ่งนี้จะได้สร้างบุญกุศลในพรุ่งนี้ก็เพราะความทุกข์มันแผดเผามากนั่นเอง นี่ตั้งสินี่แหละความประมาท มันทำมาแล้วพระพุทธเจ้าเองนี่เป็นพุทธภาษิตแสดงไว้คือพวกสัตว์นรกทั้งหลายจะกล่าวคาถาที่กล่าวเนี่ยให้จบเวลาโผล่ขึ้นมาจากนรกแล้วไม่จบได้เพียงหน้าเดียวปุ๋งลงไปแล้วแล้วโผล่ขึ้นมาที่สอง ไอ้คือเทวทุเนี่ยได้อันเดียวและสะ ได้อันเดียวนะได้อันเดียวนัตถิ นะได้อันเดียวโซ่ได้อันเดียวลงแล้วลงแล้วอยู่อย่างนั้นตลอด ถ้าลงไปก็อยู่นั่น60,000 ปีขึ้นมาก็60,000 ปีเวลาลงไปก็60,000 ปีโผล่ขึ้นมานี่ฟังเห็นนะอันเดียวยังไม่จบ นี่ เร็วไหม หายใจยังไม่เต็มปอดเลยจบลงไปแล้ว เนี่ยความทุกข์แล้วด้วยความเป็นอยู่อย่างนี้นะเมื่อไรจะมีที่สิ้นสุดนะ บอกไว้อย่างนั้น ฟังสิ เดี๋ยวที่สุดได้ยังไงก็บาปกรรมทั้งหลายพวกเราเหมาทั้งหมดนี่นะ เพราะฉะนั้นความที่สุดแห่งทุกข์นี้จึงไม่มีแก่พวกเราและขอให้เราได้พ้นทุกข์ไปในจากนรกนี้เถิดเราจะต้องสร้างนรกนี้เราจะไม่ประมาทวดัญญู ชีรสัมปันโนคือจะเป็นผู้ไม่ประมาทจะเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดทางเพื่อเอาตัวรอดจะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยทานด้วยการกุศลต่างๆเราจะสร้างกุศลทั้งหลายให้มากมูลอย่างแน่นอนนะฟังสินี่ละคาถาพุทธภาษิตท่านแสดงไว้ ให้เป็นคติแก่พวกเราทั้งหลายพวกเราทั้งหลายอยู่ทางสี่แพร่งเวลานี้จะแยกไปทางไหน ให้ตัดสินใจตัวเอง เราสร้างบุญสร้างกุศลนี่คือว่าไปแล้วเป็นทางที่ถูกแล้วอย่าปล่อยอย่าละเราอย่าเชื่อกิเลสตัณหาอาสวะที่มันเคยหลอกลวงสัตว์โลกมานานแสนนานให้จมมามากต่อมากแล้ว ว่าเป็นของดีของดีแล้วเชื่อตามมัน ให้พยายามเชื่อตามพระพุทธเจ้าอันไหนที่เป็นฝืนใจนั่นแหละทำอยู่ตรงนั้นฝืนนั่นคืออะไรกิเลสมันขวางมันจึงฝืนมันไม่อยากให้ มันขวางมันจึงฝืนมันไม่อยากให้ทำถ้าเป็นความดีแล้วไม่อยากให้ทำมันก็ฝืนมันก็ฝืนมันก็ฝืนแต่เราไม่รู้ว่าเป็นกลของกิเลสเป็นขวากเป็นหนามกิเลสมากั้นเอาไว้แล้วก็ว่าบำเพ็ญทานบำเพ็ญคุณงามความดียาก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 ไปเสียกิเลสพยากมาเลยว่าเนี่ยเราเสียกลของมันตรงนี้ที่ให้ทางจำมานะ แล้วต่อไปนี้ไปถึงบ้านนะอิทิโซว่านะ เอาละพอ จบแล้ววันนี้มากก็ทุกวันแล้วนะนี่ใจพร เทศวันไหนเทศทุกวันทุกวัน เราจะไม่เข้มข้นทั้งสับทั้งตีอะไรไม่รู้นะ ในพรเป็นไงท่านนครนายกฟังเทศวันนี้ได้ยินเปล่าล่ะ ชัดไหมล่ะเข้าใจดีเหรอไปถึงบ้านแอนะอย่าให้มันจบ นะโมอย่าจบนะนะโมตัสสะไปเลย ในกิเลสกล่อมเอาเซ็ตเสร็จมันพวกนี้พวก กิเลสกล่อม ฮะ เอาสี่แพร่งก็ไปสวรรค์ไปนิพพานลงนรกเนี่ย เป็นสัตว์เดรัจฉานไปนั่นเข้าใจเปล่าล่ะ เนี่ยแล้วใครสร้างทางไหนมันจะไปอย่างนั้นถ้าสร้างความดีก็ไปสวรรค์แล้วก็ไปนิพพานเรื่อย เนี่ยสร้างความชั่วก็ไปนรกไปเรื่อย นั่นแหละสี่แพร่ง แล้วแต่เราจะหมุนกายวาจาใจของเราไปทางไหนแต่นี่เรามีธรรมแล้วธรรมท่านสอนแล้วให้ยึดให้ดีว่างั้นตะกี้นี่ไม่ใช่เหรอ แล้วสุดท้ายก็เสริมว่าอย่าแอนะเราก็ว่างั้น เข้าหลวงตาเทศวันไหนเนาะมันมีจนได้แล้วแหละ นะเอ้ย ยะ ถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติอระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละนี่พอละ เหนื่อยแล้ว นี่เหนื่อยแล้วนี่ก็จะไปแอร์แล้วนะ ว่าดูผิดแอร์เลยตัวที่ตัวเองตัวแอร์ไม่ว่า มันเหนื่อยแล้วก็จะไปแอร์แล้วไง